เอาละครับมาด้านนี้ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ พระ
ค่ะ
ท่านจัดให้อยู่
ใช่ค่ะ
จัดให้ใครอยู่
ก็บอกท่านก็ไม่ก็บอกให้ไปอยู่นั่นแหละท่านพูดแค่เนี้ย
ครับ อ่าโอเค
เราก็ไม่เขาก็ไม่ได้บอก
ให้ใครอยู่บ้างให้เอ่อหมีสัตว์ประหลาด
ก็
อยู่
ก็ทุกคนที่ว่าพี่ไปขุดตอไปทำไร่ที่เขาในลักษณะเนี้ยว่าอ่ะให้อยู่ตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
อ่าฮะ อ่า
ทำให้สวยงาม
กลายให้สิ่งไม่ดีมารวมอยู่ตรงนี้กันซะอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ไม่รู้อ่ะมันดีไหม
เออหมายถึงว่าที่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 พระท่าน
ท่านท่านท่านก็ไม่ได้พูดว่าไม่ดี
ท่านบอก อ่าฮะ
แล้วก็ให้พี่ไหว้
ให้พี่ไหว้
ไหว้ทุกวันพระ
ไหว้ทุกวันพระ
ห้ามลืม
ห้ามลืม
ที่ที่ท่านให้ว่าให้ที่เนี่ยที่บอกว่าให้คนนี้เขาอยู่ซึ่งเราก็ไม่รู้ใครเนี่ยที่มีขนแล้วมีเล็บยาวเนี่ยให้อยู่เนี่ยเป็นลักษณะที่ดินส่วนนี้ห้ามทำอะไรห้ามสร้างห้ามอะไรทั้งสิ้นปลูกดอกไม้สวยๆได้แล้วมีแท่นสำหรับวางอาหารเพื่อจะต้องถวายทุกวันพระในเข้าพรรษาให้ดูปฏิทินไว้เลยถวายนะทุกวันพระเข้าพรรษา ห้ามลืมแล้วถ้าเผื่อวันใดพี่ไม่ว่าง ไม่ได้ทำจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้เงียบไม่มีอะไรแล้วก็ถ้าลูกเนี่ยลูกหรือหลานมาอยู่เนี่ย ต่อเนี่ย จะส่งผลอะไรไหม
พี่หน่องกังวลไหมฮะว่าถ้าพี่หน่อง ไม่อยู่แล้วแล้วเป็นลูกหลานต้องมาดูแลต่อแล้วเขาไม่ดูแลอะไร
กังวลกังวลค่ะ
ตอนแรกหนูก็สงสัย
ครับ ว่า
ตอนนี้หนูเข้าใจหลวงพ่อแล้วไหว้ใคร
ไหว้ไข่
ท่านที่เราพูดถึงกันนั่นเอง
ท่านที่เห็นอยู่ตรงโน้น
แล้ว อ๋อไหว้ท่าน
อือฮึ
ก็ก็เห็น ท่านอ่ะเออเป็นการบูชาท่านหรือถวายท่านเครื่องเซ่นในวันพระทุกวันพระอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ ซึ่งท่านเนี่ย เราก็ยังไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร
ใช่แต่ว่าหนึ่งที่ได้มาแน่ๆแหละคือผู้ทรงศีลแน่ๆรักษาศีลแปดตลอด
อืม อ่าฮะ
สำนักดาบ ต้องมีบอกอย่างนี้ค่ะ
อ่า
ตอนอยุธยามีสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์
ครับ
แล้วก็คนที่เป็นเจ้าสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์เนี่ยก็คือเจ้านายชั้นสูง
อ่า
ซึ่งไปบำเพ็ญพจน์รักษาศีลหรือว่าไปร่ำเรียนวิชาอาคมอะไรพวกที่อยู่ในสำนักนั้นหลายต่อหลายคนเหมือนกัน
ครับ
เออเพราะฉะนั้นหนูก็ตอบไม่ได้ว่าอันนี้เป็นลักษณะนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ยืนยันตัวตนอะไรกับเรา
อือฮึ ก็คือง่ายๆเหมือนเป็นผู้ทรงศีลคนหนึ่งที่เป็นเจ้านายของคนอีกหลายคน
แล้วก็มีวิชาอาคม
อือฮึมีวิชาอาคม
มีสามารถสั่งการตัดสินคนนู้นคนนี้ได้
อือฮึซึ่งถ้าเราย้อนไปสมัยโบราณเนี่ยคนลักษณะแบบนี้จะเยอะ ไม่ได้บวชเป็นพระแต่มีวิชา
มีวิชาอาคมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็การมีวิชาเนี่ยเลยทำให้มีลูกน้องลูกน้องมีอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
อ่า
ถูกไหมฮะแล้วดันเป็นผู้ทรงศีลด้วยปฏิบัติธรรมด้วยถูกไหมครับ
ใช่
อ่าลักษณะแบบนั้นซึ่งคือจากที่ผมฟังฟังเรื่องราวมาเนี่ยคือเรากำลังเจอพื้นที่ที่เรียกว่ามิติทับซ้อนมีชั้นอยู่หนึ่งชั้น สองชั้น
อ่า
สิ่งที่เราเห็นกันทั้งหมดเนี่ยนั่นคือชั้นที่หนึ่ง
ถูกต้อง
ชั้นที่หนึ่งซึ่งรวบรวมกับสิ่งที่เราเห็นก็คือมีท่าน มีดวงวิญญาณ ม
และทั้งหลายแหล่
ี ผู้ชาย ตัวกำยำ
จะจะหมีจะอะไรก็
รวมทั้ง สัตว์ประหลาด นี่อยู่ในชั้นที่หนึ่งผู้หญิงด้านหลัง ก็ชั้นที่หนึ่งอยู่ๆเนี่ย คุณออฟเนี่ยได้คำตอบมาคุณออฟเล่าให้คุณฟังว่า
ทำไมพี่แอร์หนูอะเห็นแบบทุกที่ตรงเนี้ยมันเป็นสองชั้นหมดเลยเหมือนมีดินสองชั้นนะพี่แอร์พี่แอร์เห็นมันหนูไหมอืม
อืม อ่าฮะ แต่ตอนนี้ดันอยู่ดีๆ
ออฟเห็นอีกชั้นหนึ่ง
มันมีคำตอบนั่นคืออีกชั้นหนึ่ง
ใช่แล้วก็อีกชั้นนึงนะมันมีแต่เสียง
อืม
อีกชั้นหนึ่งมันมีแต่เสียง
เพราะว่ามันเป็นอะไรเพราะ
มีกี่เสียง
สามเสียง
เสียงผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้ชายสองเสียงผู้หญิงหนึ่งเสียง
มันก็เลยทำให้เราอ้าวแล้วเสียงนี้มาจากไหน
ใช่ประกอบกับเรียกชื่อแม่เรียกชื่อเต็มด้วย
อ่าเรียกว่า
พระแม่ปารวตี
เรียกใคร
พระแม่ทุลคาที่หนูบูชาอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่ชื่อเต็มของท่านก็คือปารวตี
อ่าคุณแม่คือเทพประจำตัวของคุณ
อ่าก็คือเหมือนได้ยินคำว่า พระแม่ปารวตี
อ่า
วิธีแก้ท่านก็ได้แล้วคำตอบท่านได้หมดแล้วท่านจะโมโหทำไม
อ่า อ่าก็เลยทำให้เราสงสัยว่าอ้าวแล้วเราคุยกับชั้นไหนของของพื้นที่บ้านนี้
พอเสร็จเสียงนั้นนะพี่เจรู้ไหม
อ่า
มันคลิกหมดเลยนะ
อ่าฮะ
แล้วมันก็คือรู้แล้วอ๋อชั้นบนคืออะไร
อ่าฮะคุณกำลังจะบอกว่าพื้นที่นี้ไม่ใช่แค่พื้นที่นี้ด้วย ตั้งแต่ทางเข้ามา แล้วก็ยาวไปถึงไหนเราไม่รู้แต่เราเห็นตรงเนี้ยมี
อ่าใช่ สอง layer อ่ะ
พื้นที่ทับซ้อนอยู่ สอง layer
ใช่
อันนี้ผมขอถามที่ผมสงสัยเลย
อืม
สรุปแล้วสัตว์ประหลาด ที่เห็นเนี่ยมาจากไหนยังไงคืออะไร ในในในมิติที่หนึ่งเนี่ย ในชั้นที่หนึ่งอ่ะ
พี่เอาจริงๆนะอย่างที่แบบเห็นสัตว์ประหลาดตัวนั้นเงี้ย
ครับ
เฮ้ยทำไมเขามีอิทธิฤทธิ์ถึงการที่จะทำร้ายหรือแบบขย่มบ้านหรือแบบกรีดบ้านหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาต้องมีฤทธิ์ประมาณหนึ่งถูกต้องปะ
อ่า
แอร์ย้อนกลับไปตอนที่แอร์ connect ว่า เอ่อคนสมัยก่อนอ่ะเขาเล่นของเป็นเรื่องปกติ
อ่า
ฉะนั้นอันเนี้ยแอร์ก็มองว่าเป็นไสยศาสตร์หรือ
ก็ยังยืนยันคำเดิมว่า
เป็น
อาคม
อาคม
เป็นอาคม
อย่างหนึ่งใช่เป็นอาคมอย่างหนึ่ง
อืม ที่ถูกขึ้นมาจาก การที่
อะไรก็แล้วแต่
พี่ไปเอาขึ้นมานั่นแหละ
ถูกต้อง
อวิชชาทั้งหลายแหล่
อ่าฮะ
เออซึ่งวิชาเนี่ยเมื่อสมัยก่อนนะโอ้โหพี่เขาฝังทุกหย่อมหญ้าเลย
อ่า อ่า
ลูกเด็กเล็กแดงมีอาคมหมด
อ่าฮะแล้วดวงวิญญาณผู้ชายที่กำยำแล้วเราต้องขอขมาเขาเนี่ยเขาก็มาจากไหน
ไม่ใช่ขอขมาเขานะเขาแค่ถามว่าขอขมาหรือยัง
เออแต่จริงๆต้องขอขมา
เออ
ท่าน
ขอขมาอะไรก็แล้วแต่
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดในพื้นที่เขาเป็นใคร
เออ เขาเหมือนกับเรียกว่าเจ้าที่ได้ไหมหรือเป็นผู้คุมดีกว่าเป็นทหารคุมที่ได้รับบัญชาจากท่านอีกทีหนึ่งเพราะเขา
อ้าว
อ่า
อยู่ใต้ท่าน
ดูแลพื้นที่อีกทีหนึ่ง
ก็ถ้าถ้าเป็นทหารก็เหมือนกับหัวหน้ากองพัน
แต่ว่าใช่ อารมณ์ประมาณ
อือฮึ
หัวหน้ากองร้อยอะไรอย่าง
นั้น อารมณ์
อือฮึ
เงี้ย
ประมาณนั้นแต่ถามว่าท่านใจดีไหมใจดีรักความถูกต้อง
อืม อืม
ดูแลทุกชีวิตดูแลทุกคนแต่อย่าผิดนะ
ครับ อ่า
ผิดคือไปเลยนะ
ไม่เอา
อ่า
อย่าผิดนะอย่าคิดอย่าคิดแบบอะไรที่แบบไม่ work อ่ะ
อ่าฮะ ครับ อ่า
อย่าทำผิดอะไรที่มันไม่ควร
อ่าฮะผิดศีลผิดนู่นผิดนี่นั่นแหละ
และอีกอันหนึ่งผิดของความคิดในการลบหลู่
อ่า
ก็โดนมาแล้วไงอย่างแฟนที่เขาที่เขาโดนเนี่ยก็เป็นคนนี้แหละในการลบหลู่ในการลงโทษ
อ่า อืม ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไปห้ามความคิดของแฟนไม่ได้แต่ก็ลองให้เขาพิจารณาดูเมื่อไหร่ที่เขารู้สึก
อืม ใช่
ไม่ใช่ไม่มีไม่ถูกไม่มีหรอกเหลวไหลและถ้าเขาปวดอีก ก็ค่อยๆบอกเขาว่าเออมันมาจากตรงนี้นะ
ใช่
มาทำร้ายให้ปวดท้องหรือแฟนของ พี่หน่อง ขาบวมแบบนี้อะไรทำ
ถ้าสิ่งที่แอลเห็นเลยนะ
อ่าฮะ
แอลก็มองว่าเป็นบทลงโทษ
บทลงโทษ
ของน่าจะเป็นทหารกำยำ
ผู้ชายกำยำที่ยืนอยู่ตอนแรกที่เห็นเป็นทหารโบราณ
อ่า ใช่ เป็นทหารโบราณ
อ่าฮะ
เออซึ่งแอลมองว่าเขาอ่ะน่าจะอยู่ under กับท่านอีกทีหนึ่ง
ถ้าอีกที
พี่ฝรั่งอ่ะน่าจะไปทำหรือความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่ใดๆบางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกพี่หน่องก็ได้แต่ถ้าความคิดหรือคำพูดหรืออะไรเงี้ยเป็นการส่งกระแสจิตแล้วต้องโดนเนี่ย
อ่า
มันคือการบทลงโทษทำให้เชื่อทำให้รู้ว่าตรงนี้มันมีอยู่จริงส่วนของพี่เขาอ่ะของพี่ผู้หญิงอ่ะของพี่หน่องเองอ่ะแอร์ก็มองว่าน่าจะแบบดันไปโยนใกล้ๆกับท่านแล้วคงไปขุดเจอ
ครับ อืม
อะไรนะไปอะไรนะ
ตอนที่ไปขุดตรงใกล้ๆกับท่านนะคะ
อืม
เออตรงที่ท่านบอกให้ระมัดระวังอ่ะ
อ๋อ
อืม
บอกว่าระมัดระวังคือระมัดระวังทั้งกองอ่ะ
อืม
อ่าแล้ววันนั้นนะคือพี่ไปขุดแล้วแบบพี่เห็นว่าแบบมันเป็นของเน่าใช่ป่ะแล้วพี่ก็เลยเอาเกลือหรืออะไรแล้วแต่ไปสาด
อ๋อ อ่าอ่า อ๋อกระเด็นไปใส่
มันคือการไล่เขาออก
เออ
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ยเหรอ
มันอาจจะทำแอร์ก็ไม่รู้ว่าเป็นการไล่แบบถูกวิธีหรือเปล่า
คือเขาไม่ถูกใจเอาง่ายๆ
แต่เขาไม่ถูกใจแหละอะ
อืม
พูดง่ายๆคือ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ที่ไล่อะเราก็ไม่รู้ไล่อะไร
อืม
แต่ว่ามันก็ส่งผลนะพี่เจเ
ไม่รู้
อืม
พราะว่าพอทำปุ๊บอะส่งผลกับพี่ทันทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมีขูด
อืม
นะส่งส่งผลทันที
หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
และเป็นวันโกนกับวันพระส่งผลทันทีเลยแล้วก็พี่ก็ร่างกายอ่อนแอเลย
อืม อ่า
ร่างกายอ่อนแอ
อ่านั่นก็คือเป็น
นั่นกำลังจะบอกว่าสิ่งสิ่งนี้ทำอยู่
ใช่ถ้าสมมติว่าคุณบอกเขาดีๆอาจจะไม่ต้องเป็นแบบนั้นก็ได้
สิ่งสิ่งนี้ที่ทำเนี่ยคือ คนกำยำชุดดำที่บอกว่าเป็นทหาร
คนกำยำทำ
ทำพี่ผู้ชาย
พี่ฝรั่งแต่ว่าสิ่งอีกสิ่งหนึ่งอะที่เป็นหมีอะน่าจะทำพี่เขาน่าจะเป็นคนละคน
อ่า คือเหมือนส่งลูกน้องมา
เป็นการเตือน อืม
ตัวก็สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าคุณจะดูวิธีแก้มาจากไหนอะ
อ่า
ต้องใช้สติก่อนว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่วิธีแก้ของเราไง
อืม
เฮ้ยแต่เป็นผมผมก็แก้อย่างนี้อ่าขออนุญาตนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นผมผมก็บอกก็ก็รายการเคยบอกมาแบบนี้อ่ะอ่าใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเราต้อง ถ้าเป็นออฟนะออฟก็จะตอบกลับว่า ใช้สติพิจารณาดูหรือยัง
อ่าอ่า
ถ้าเราเห็นตอไม้จำเป็นหรือว่าตอไม้นี้จะต้องมีวิญญาณ
อ๋อคือถ้ามองถ้ามองในมุมที่คุณออฟพูดตอนนี้นะเอาเวลานี้นะธรรมชาติก็คือธรรมชาติถูกไหมแต่ตอนนี้รายการบางครั้งเนี่ยก็
อืม ปัดไปแต่ความอ่าถูกต้องก็บอกอีกว่า
ไม้เนี่ยมันมีวิญญาณอ่ะ
เออใช่
เขาจะถามเอาถามจริงๆเขาก็ไม่รู้
ถูกต้อง
ถูกไหม
แต่จะรู้ได้ก็ต่อเมื่ออะไรไหมพี่เจ
โดนซะก่อน
ตัวซะก่อนแล้วก็เรียกเรามาหนึ่ง
อืม
หรือไม่ก็คือ ภาวนาด้วยตัวเอง
เอออันนี้เราเห็นด้วย
อืม คืออะไรภาวนาด้วยตัวเองคืออะไร
การภาวนาไม่จำเป็นว่าจะต้องหยุดงานลางานไปแบบปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวไม่ต้อง
อ่าฮะ
เดินไปเนี่ยเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยก็ภาวนาได้อ่ะก็โดยที่ก็คือหายใจเข้าพุทหายใจออกโทที่เราเรียนมาสรนตอนเด็ก
เอาง่ายที่สุดก่อน อ่า การหายใจเข้าพุทธและโทเนี่ยสามารถจัดการสิ่งสิ่งนี้ได้เหรอ
เพราะอะไรเพราะว่าทำให้เรามีสติ
แล้ว
พอเรามีสติเราก็มีสติกำกับตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรเราก็จะขุดตอไม้ใช่ไหม
อืม เรากำลังจะขุดตอไม้ที่มันเน่าอยู่
ก็ต้องขุดตอไม้ที่มันเน่าทิ้งไป
แต่ในหัวสมองบอกว่าเฮ้ยการที่มันเน่างี้มันต้องมีสิ่งไม่ดีอยู่
นั่นคือความหลง
หลงอะไรครับ
ก็หลงผิดไง
หลงผิด
ก็ในเมื่อเราเชื่อแบบผิดๆสิ่งที่เราทำไปมันก็จะผิด
อืม อืม
แค่นั้นนะสำหรับที่หนูรู้สึกแบบว่ามองว่ามันเป็นแบบนั้น
อืม ได้ยินเสียงที่พี่หน่องพูดไหมอ้าวเหรอฉันก็ดูรายการมาหลายรายการมากเลย
เออ
รายการนี้ก็บอกให้อย่างงุ้นรายการนั้นก็บอกให้อย่างนี้ เอาละแล้วฉันจะเชื่อใคร
คือมันสำหรับเคสนี้นะเอาเคสนี้เลยนะ
อ่า อ่า
หนูมองว่าทุกจุดที่มันเคยมีปัญหา
อ่า
มันถูกเคลียร์ให้จบไปใน
ไปแล้ว
ไปแล้วอะทีหนึ่ง
อืม
จะด้วยการสะกดวิญญาณด้วยการถอนออกด้วยอะไรก็แล้วแต่
อืม
มันจบในทีของมันไปหมดแล้ว
แล้ว
แล้วเราได้ไปสะกิดมันปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยว่า เฮ้ยฉันเจอรากไม้ มีวิญญาณแน่ๆ
อืม
อย่างเงี้ยมันก็มาสิทีเนี้ย ในเมื่อความเชื่อเราเป็นแบบนั้นอะ
คุณกำลังจะบอกว่า จิตพี่หน่อง
สำหรับพี่หน่องด้วย
เรียกสิ่งเหล่านี้มา
สำหรับพี่หน่อง
สำหรับพี่หน่องพี่หน่องจิตไปแตะสิ่งสิ่งนี้
ใช่
แล้วเรียกสิ่งบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาอ้าวแล้วอย่างนี้คนอื่นๆคิดขึ้นมาก็เรียกมาหมดสิ
ต้องเป็นเฉพาะพี่หน่อง
อ้าวทำไมเป็นของพี่หน่องอ่ะ
ก็แค่จับอะไรบางอย่างในตัวพี่หน่องได้แค่นั้นเอง
คุณกำลังจะบอกว่านี่ไม่ใช่คนธรรมดาเหรอ
ก็เป็นคนที่สวดมนต์ทุกวันถือว่าธรรมดาไหมล่ะ
แล้วพอเขาสวดมนต์ทุกวันเขาสามารถเรียกสิ่งพวกนี้มาได้เหรอ
เขาดูจะบอกว่าที่เขาไม่ธรรมดาคือเขาสวดมนต์ทุกวันแล้วเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วอย่างหนึ่งถูกไหม
อ่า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 แล้วไงอีก
แต่คือสิ่งที่มันไม่ธรรมดาล่ะมันคือที่คุ้มครองเขาอยู่เนี่ย
ในตัวเขาเหรอ อ๋อ แอร์เข้าใจที่ออฟพูดแล้ว
เออแ
อ่ะ
แอร์กำลังพูดว่า
ต่คือหนูไม่อยากบอกว่าเป็นใครเป็นอะไรอย่างนี้ไง
อ่ะ
อ่ะว่า
พูดง่ายๆคือ
บอกได้ไหม
แอร์ไม่ได้ คืออย่างนี้แอร์มองว่าออฟน่ากำลังจะแปลความหมาย
อ่ะ
เพื่อไม่ให้พี่หน่องอ่ะหลงลุ่มหลงเกินไป
อ่ะ อ่า
ก็เป็นว่า พี่หน่องน่าจะมีเทพหรือสิ่ง
ก็
มีบางสิ่งดีๆ
ศักดิ์สิทธิ์
คุ้มครอง
อยู่
เออที่เป็นแบบเออองค์แบบประมาณนึงเลยองค์ใหญ่ประมาณนึงเลยที่สามารถอ่ะสมมติว่าเขาเป็นคนดีเขาสวดมนต์ไหว้พระ
ล่ะ
อ่ะ
ฉะนั้นคือเวลาเทพอะส่งกระแสจิตลงกันเงี้ยเวลาพี่หน่องคิดอะไรเนี่ย
อ่ะ
มันก็จะเป็นผล แต่ถ้าสมมติว่า
อ่า
พี่หน่องมีองค์เทพอย่างเดียวแต่พี่หน่องไม่ได้เป็นคนสวดมนต์หรืออะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เป็นผล
ก็ฟรี ภาวนาสวดมนต์ก็คือภาวนาไปเพศหนึ่งอะค่ะ
อ่า
เอาแล้วอย่างนี้ คือถ้าพี่หน่องสวดมนต์ แล้วเรียกมาได้ใช่ไหมคราวนี้ผมกลับไปถามตรงนี้ก่อน แล้ว หมีสัตว์ประหลาดไปอยู่ไหน
ก็คือเห็นแค่ช็อตนั้นนะแล้วก็หายเงียบไปเลย
ถ้าผมสันนิษฐาน จริงๆพระท่านเอาไปหมดแล้วเคลียร์ไปหมดแล้วตอนเนี้ยตอนที่ไหว้ตรงเนี้ยเสียงขูดหลังคาหายยัง
ไม่มีเลย
โอเค
เงียบกิ๊บสี่วันพระไม่มีค่ะ
ปวดท้อง
หาย
แฟนขาเจ็บอีกไหม
หายแล้ว
จริงๆแล้วเรื่องนี้ มายืนยันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่พื้นที่มีสอง layer layer ที่หนึ่งคุณอ๊อฟบอกมีสามเสียงพูดซึ่งสามเสียงเนี้ย มีใครบ้าง
ชั้นสองที่ออกสัมผัสได้เนาะ
อ่า
เอาเรียกว่าชั้นอรูปพรหม
อืม
ก็คือเป็นชั้นที่ไม่มีรูปอ่ะ
อืม
ก็เอาก็สัมผัสได้แต่เสียง ก็คือสองผู้ชายสองคนแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม อืม
ผู้ชายสองคนที่สัมผัสได้เนี่ยคือพระพรหม
พระพรหม
พระวิษณุ
พระวิษณุ
ผู้หญิงเนี่ยชัดเจนมากคือพระแม่สุรสวัตี
อืม แล้วทำไมเขาอยู่ในพื้นที่นี้
ผู้หญิงอ่ะ คือที่รู้สึกได้ก็คือ
อ่า
ในตัวพี่หน่องอ่ะแค่มีพระแม่สุรสวัตีคุ้มครองแค่นั้นเอง
อ่ะก็เหมือนเป็นเทพประจำตัว
ใช่เพราะความความพิเศษของแม่พระแม่สุรสวัตีคืออะไรไหมนั่นคือ wisdom อ่ะภูมิปัญญา
อ่ะ อ่า
ก็คือในว่าปัญญาคิดอะไรอ่ะอันนั้นก็คือต้องเป็นอย่างนั้น
เอานี่เป็นครูไง
ก็แค่รู้สึกว่ามีเทพคุ้มครองเป็นคนนี้แค่นั้น
อ๋ออ่ะแล้ว อีกท่านหนึ่งล่ะ
ที่งงมากคือคนนี้
ใคร
พระวิษณุ
พระวิษณุ
กับแฟนของพี่หน่อง
เฮ้ยเดี๋ยว
ซึ่งพี่หน่องแฟนพี่หน่องคือ ชาวต่างประเทศใช่ไหม
เออ
แล้วก็ไม่เชื่อเรื่อง
เรื่องนี้เลย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น
อ่า พระวิษณุ
แต่พระวิษณุเป็นชอบคนแบบนี้ชอบคนที่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออะไรเลย
ไม่เชื่อผีไม่เชื่อสางไม่เชื่อเทพไม่เชื่ออะไรเลย
อ่า
ชอบคนที่เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
เป็นอย่างนั้นไหม
มีกรรมดีกรรมชั่วจบ
เขา
เขาเป็นคนอย่างนั้นไหม
เขาเป็นคนอย่างนั้นค่ะเขาไม่ไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องอะไรแต่เขาเชื่อในความดีและก็สิ่งที่เขาพูดและเขาซื่อสัตย์ด้วย
อืม
อ่า
พูดจริงทำจริง
อ่า
แม้กระทั่ง
เขาเป็นช่างปะ
เขาสามารถทำได้ทุกอย่าง
เออ
อ่า
ห้องห้องนั้นก็เป็นห้องห้องเก็บเสื้อผ้าก็เขาทำ
ที่เป็น built-in อันนั้นอ่ะ
ร้านกาแฟที่อยู่หน้าร้านคุณยายหมูกระทะเขาเป็นคนทำค่ะแล้วเตาพิซซ่าที่เห็นนี่เตาที่
เขาเป็นคนทำเอง
อืม
สอง
อ่านี่เป็นนักสร้าง
อ่า
อ่า
ตรงเลยมีสิ่งดีๆอยู่
อ่า
พอแล้ว
ให้รู้แค่ว่ามีสิ่งดีๆคุ้มครองเราอยู่
ใช่
อ่า
แต่เพราะเป็นเพราะว่าแต่แอลสำหรับแอลนะแอลมองว่าที่ท่านปกป้องคุ้มครองเพราะเราคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าสมมติว่าพี่กลับใจกลับตัววันนี้ที่พี่มีของดีอยู่แล้วแล้วพี่บอ
อ่า อ่า
ไปเลย
กว่าโอ้โห
อ่า
มีท่านกูก็ต้องนู่นนี่นั่น
ครับ
แอลว่าท่านก็ไปแหละ
ใช่เอาง่ายๆ
อย่าหลง
ชั้นสองเนี่ย สิ่งที่ออฟพูดคำหนึ่ง ว่าธรรมชาติมันก็คือธรรมชาติ
ใช่
ไม้ รากไม้
นี่คือที่ท่านบอกเลย
ก็คือรากไม้ ตัดดึงออกไป
จบ
จบ ตรงไหนมีอะไร มันไม่มีสิ่งที่จะมาทำร้าย
ถูกต้องแต่ต้องบอกว่าสำหรับเคสพี่น้องนะ
ใดๆได้ อ่า
เออเดี๋ยวคนจะงงว่าอ่ะแล้วในเคสอื่นบอกว่ามันมีล่ะอย่างเงี้ย
อ่าคราวนี้ทำไมถึงบอกว่าเคสพี่หน่องอย่างเดียว ย้อนกลับไปเมื่อห้านาทีที่แล้วที่เราพูดไป
ถูกต้อง
นั่นก็คือเขาเป็นคนพูดแล้วมันเกิดขึ้น ตัววิธีคิดของเขาทำให้สิ่งสิ่งพวกนี้
เกิดขึ้นได้ง่าย
เกิดขึ้นมาได้
อ๋อ งั้นก็ต้องคิดในเรื่องดี
ถูกต้อง
ถูกต้องแล้วครับ
ๆคิดบวก
ใช
ใช่ครับ
่
พูดตรงกับหลวงพ่อบอกหลวงพ่อบอกจิตใจเราระวัง
อืมผมว่าเรื่องนี้นะ
ใช่
ไม่ต้อง แก้แล้วมั้งแก้เองเลย
แก้ดิแก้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 
<laughs> ต้องทำอะไรบ้างครับมาเราต้อง
ถ้าเป็นส่วนตัวแอร์นะแอร์ยังไป
เออ
connect กับผู้ชายกำยำที่เป็นทหารเหมือนเดิมที่เขาบอกว่า
อ่ะ
ขอขมาหรือยังคือการขอขมาเนี่ยแอร์มองว่า ในเมื่อท่านไม่ได้พูดถึงท่านน่ะ ก็คงจะแบบครบหมดแหละ
พื้นที่
ที่เราไปประมาทพาย
ขอขมาพื้นที่
ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ท่านเอ่ย
อืม
ตัว
อืม
ทหารเอ่ยหรือตัวอะไรก็แล้วแต่เอ่ยที่แบบไปประมาทพลาด
ครับ
อืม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 
พลั้งล่วงเกิน
ครับ
อืมอืมไม่ไม่ได้เจตนาเลยไม่
ก็ขอขมาใช
อืม
ไม่
่แค่นั้นเอง
ลากไม้ตรงกลางเคลียร์ได้ไหม ถ้าคำว่าธรรมชาติเคลียร์เลยครับ
พี่ไม่เคลียร์แล้วอ่ะพี่จะปล่อยอย่างนั้นเนี่ยแล้วจะจัด
เออ
อ่ะก็แล้วแต่
สวนหย่อมจะจัดสวนหย่อม
ครับ
ก็แล้วแต่
อ่ะ คือถ้ามันไม่มีปัญหาก็
จะจัด
อ่า
ไม่ใช่ปัญหาก็ไม่
เพราะ
จะจะจัดสวนหย่อมไม่แตะแล้ว
ต้องมองให้มันเป็นปัญหา
ถ้าพี่ไม่เดินออกมาแล้วรู้สึกเห็นตอแล้วกลับไปคิดอีก
เฮ้ยกุดกิจอ่า
จบ
ก็โอเค
จะจัดสวนหย่อม
อ่า คุณออฟครับ
ขอออฟที่ เป็นคำบอกกล่าวแล้วกันเนาะเป็นคำสอนจากท่านแล้วกันท่านก็แค่บอกว่า
อืม ครับ
ก็ในเมื่อปัญหาเกิด
อืม
ทำไมไม่มองปัญหาทุกอย่างด้วยเหตุผล
อ่า
ทำไมต้องมองทุกปัญหาทุกอย่างตาม ความหลงผิดที่มีอยู่ทำไมไม่มองทุกปัญหาให้มันตามธรรมชาติอะ
อืม อือฮึ
ในเมื่อตอไม้เกิดขึ้นตอไม้เป็นปัญหาก็ตัดตอไม้ออก
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่ามองเห็นตอไม้ปุ๊บต้องวิญญาณต้องตามตอไม้มา
อือฮึ
ท่านก็พูดประมาณนี้
ครับ
หลังจากขอเข้ามาเสร็จอะสิ่งที่พี่ต้องทำก็คือ
อืม
ทานศีลภาวนา
อืม
แค่นั้นถ้าหลุดออกจากนี้ถือว่าหลง
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอรู้ว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
เราก็ยิ่งต้องทำให้ดี
ก็ยิ่งต้องทำให้ดีแต่อย่าหลงจนทำให้ที่บ้านหนักใจ
ถูกต้อง
อืม
นี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่า เป็นสิ่งใหม่สำหรับพวกเรา
ถูกต้องไม่เคยเห็นเลยจริงๆ
ในเรื่องของ มันเป็นมิติทับซ้อนที่มันซ้อนณเวลานี้เลยเห็นด้วยณเวลานี้เลยมันมีโลกโลกหนึ่งกับโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งสองโลกนี้เนี่ยสามารถสื่อผ่านกันมาได้
ซึ่งไม่เคยไม่เคยจริงก็ต้องยอมรับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย
อ่าฮะ อ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณ เอ Amulet เครื่องดื่มชูกำลังตราคอมมานโดมังกี้เดเล็กแบร์วอช
คอนกรีตทูโก โลเลป๊อปดอทลิงหลิงเดลเอศักดาคมค่ะ
ไทยประกันชีวิตเวอริเมด น้ำนมข้าวโพดสติมาอ้าปากค้างสตูดิโอ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดอย่างเช่นวันนี้ <laughs> ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ